ห้า สี่ สาม สอง เอาละครับท่านผู้ชมครับ ผมอยากจะบอกว่าผมไม่เชื่อมากเลยที่ผมจะเล่นเกมนี้จริงๆ ซึ่งเป็นเกมที่เรียกว่าแนวสยองขวัญ Wait What ไอเพลงนี้อีกแล้ว ผมเองก็เพิ่งไปเห็นคุณโยชิเขาเล่น เห็นแล้วมันน่าสนใจเลยลองไปโหลดมา ผมเองเคยตั้งปณิธานกับตัวเองไว้ว่าจะไม่แตะเกมผีเด็ดขาด จะไม่แตะเกมสยองขวัญ แต่เห็นแล้วมันแบบ น่าสนใจนะ ผมเองก็ไม่รู้ว่าผมจะทนเล่นจนจบได้หรือไม่ ผมเองก็ ถือว่าจะมาลองเล่นให้ดูแล้วกัน ไอเนี่ยสามด่านเหรอ กำแพงสีขาว ระเบียงยามพลบแว่วเสียงเรไร หุบเหวหฤโหด เร็วๆนี้ไอเนี่ยเร็วๆนี้ เป็นประเภทด่านเนื้อเรื่อง challenge เนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องเหรอ กำแพงสีขาว ฉันกำลังเดินกลับบ้านจากการซื้อของ ทันใดนั้นเองก็มีรถตู้มาจอดข้างฉัน มีชายชุดดำสองคนวิ่งลงมาจากรถ คนหนึ่งรวบตัวฉัน อีกคนก็เอาถุงมาคลุมหัวฉัน แล้วทุกๆอย่างก็มืดลงไป รู้สึกตัวอีกทีก็มาอยู่ในที่ที่ไม่คุ้นเคยซะแล้ว เวทวัต เลื่อนเมาส์หันหน้า
ว้าว ในที่สุดคุณก็ตื่นสักที
ฮะ
ฉันเปิดเพลงคืนความสุขให้คุณฟังตั้งหลายรอบแล้ว แต่คุณก็ไม่ยอมตื่น พอฉันลองเปลี่ยนเพลง คุณก็ตื่นทันที
เฮ้ยอะไรวะ
ที่นี่มันที่ไหนกันน่ะ ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แล้วเธอเป็นใคร
ลืม ฉันยังไม่ได้แนะนำตัวเลยนี่นา สวัสดี ฉันชื่อปรีดา ฉันเป็นปัญญาประดิษฐ์ที่สร้างโดยซาตานัทแลบ และเสียงของฉันก็ดังมาจากลำโพงที่ซ่อนอยู่ในห้องนี้
ซาตานนะเนาะ
และสาเหตุที่คุณต้องมาอยู่ที่นี่ก็เป็นเพราะว่า การกระทำของคุณนั้นเป็นอันตรายต่อประเทศชาติอย่างยิ่ง
เสียงโคตร Google Translate เลย
คน อย่างคุณสมควรจะถูกกำจัดให้หายไป แต่ไม่ต้องห่วง ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว เราจึงมีวิธีที่ดีกว่าในการจัดการกับคนอย่างคุณ นั่นก็คือ การปรับทัศนคติแบบ สี่จุดศูนย์
เฮ้ยอะไรวะ
เอ๊ะ แต่ฉันไม่เคยทำอะไรผิดเลยนะ
นี่คุณไม่รู้ตัวเลยหรอว่าคุณทำอะไรลงไป หรือว่าคุณไม่ได้รู้สึกผิดกันแน่
<laughs> อะไรวะเอ้ยอะไรอะ
เอาเถอะ ฉันจะอธิบายให้ฟังก็ได้
อ๋อมองหลัง
วันนี้คุณไปซื้อไฟแช็กที่ร้านขายของชำ แทนที่จะไปซื้อจากร้านสะดวกซื้อของนายทุนที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับรัฐบาล และการกระทำนั่นถือว่าเป็นภัยคุกคามต่อราชอาณาจักรอย่างยิ่ง
เดี๋ยวนะเวทวอต
ซึ่งอาจนำไปสู่การสิ้นชาติได้
เวทวอต
ฮะแค่ซื้อไฟแช็กเนี่ยนะ
แค่ งั้นหรอ คุณคงไม่ได้รู้สึกผิดเลยสินะ
ซื้อไฟแช็กก็ผิดเลยเหรอ
ฉันปลดล็อกประตูให้แล้ว ขอให้สนุกกับการปรับทัศนคติละกัน
ซื้อไฟแช็กก็ผิดแล้วเหรอ อะไรครับเนี่ย ไม่มีชักโครกให้แกหรอก เอา <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย กุญแจ กด อี เอส ซี เข้าไปตรวจสอบ อ่า คลังแสงเหรอ โอ้โห ใช้ชื่อ ไฟแช็กให้แสงสว่างรอบตัวโดยไม่ใช้แบตเตอรี่ กุญแจ อุปกรณ์สีเงินใช้ปลดล็อกประตูสามารถเก็บรวมกันได้ อีหยังวะครับนี่ กลับ เดี๋ยว อ๋อ อุ้ย ตกใจ
ว่ากันว่าคนที่กำลังรู้สึกผิดจะรู้สึกตกใจเวลาได้ยินเสียงอะไรดังๆ
โอ
แล้วเมื่อกี้คุณตกใจหรือเปล่าล่ะ
้ ตกใจดิ อะไรเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย อุ๊ย อีหยังวะครับนี่ เฮ้ย มีส้มด้วย อะไรครับเนี่ย เอากุญแจเปิดห้องนี้เหรอ อย่านะ นี่ผมคาดหวังอะไรกันอยู่ครับเนี่ย ผมกุมหัวอยู่นะครับเนี่ย ที่ผมควรจะเจออะไรอย่างนี้เหรอ ผมก็อุตส่าห์กั้นใจเดินไป พุ่งชน เฮ้ย อะไรเนี่ย เว้ยผมหลับตาอยู่อ่ะ ไม่กล้าลืมเลย อ่าผมหลับตาเดินอยู่เนี่ย เฮ้ยผมควรจะเดินต่อไหมเนี่ย อะไรครับเนี่ย ถ้าเดินถ้าเดินเข้าไปอีกรอบมันจะดังอีกไหมอ่ะ ผมควรจะเจออะไรอย่างนี้จริงๆเหรอ มีอะไรอีกไหมอ่ะ ดู ช่วงนี้มีข่าวคนหายเยอะมาก เจ้าหน้าที่หลายท่านคงจะเดาได้ไม่ยากว่าสาเหตุที่คนหายไปเป็นเพราะอะไร ผมจึงอยากให้ทุกท่านเตรียมสถานที่ให้พร้อมเพื่อที่จะได้รองรับคนเหล่านั้น ด้วยความห่วงใย นอพอติ๊ก อะไรครับเนี่ย เอ่อ ยินดีที่ได้เจอนะครับ ผีราตรี เราต้องไปห้องนั้นใช่ปะ มา ห้องนั้นมีอะไรอ่ะ มองเห็นไม่ชัด โอ้ย อะไรอ่ะ มองไม่ค่อยเห็นเลย อันนี้ก็เข้าไม่ได้มั้ง ผมกั้นใจเดินแล้วกัน เอาไม่มีอะไรเหรอ ร้องลงไปข้างล่างเหรอ เฮ้ย เจอสามชิ้น นี่มันมีให้เปิดประตูด้วยแต่มันเหมือนเข้าไม่ได้ปะ เสียงเปิดประตูนี่ Minecraft ไปชัดเลยใช่ไหมเนี่ย มันไม่มีอะไรเลย มีอะไรไหมเนี่ย
เห็นสิ่งที่อยู่ด้านหน้าคุณไหม มันคือลิฟต์
เห็นครับ
แต่คุณคงจะสงสัยละสิว่าทำไมมันถึงไม่มีปุ่ม
นั่นน่ะสิ
นั่นก็เป็นเพราะว่าลิฟต์นี้จะถูกควบคุมจากฉันโดยตรงยังไงล่ะ
แล้วไง
อ๋อ แล้วไงอะ
เปล่าหรอก
<laughs> เปล่า
แค่พูดให้ฟังเฉยๆ แต่ฟังจากน้ำเสียงคุณแล้ว คุณยังคงรู้สึกต่อต้านอยู่สินะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ต
ทางเรายังมีวิธีจัดการกับคนแบบคุณอยู่
<laughs>
เราจะเปิดคลื่นเสียงล้างสมองให้คุณฟัง
ขึ้นเสียงแล้วจะมองเหรอ
แทบทุกคนที่ฟังเสียงนี้ก็จะเชื่องทันที
อ๋อ นี่คือเสียงล้างสมองเหรอเนี่ย
จงตะโกนออกมาว่า รักชาติ ศาสน์ กษัตริย์
ไม่มีทาง
เดี๋ยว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 นะ เดี๋ยวนะนี่ นี่ใช่นี่ใช่สิ่งที่ผมควรจะเจอในเกมผีอ่ะเนี่ย รักชาติ โอ้ฮาวเดี๋ยวเรื่องต่อเรื่องต่อต่อ
หรอกน่า ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด
หึหึ เอาล่ะ งั้นก็ขึ้นลิฟต์มาได้แล้ว
เอ้ยมีวิ่งนี่ว่ะ อะไรเนี่ย โอ
จำที่ฉันพูดเมื่อกี้ได้ไหม
้ อะไรอะ
ที่บอกว่าแทบทุกคนจะเชื่อเมื่อได้ยินคลื่นเสียงนั้น และนั่นก็หมายความว่าคุณเป็นคนส่วนน้อยที่คลื่นเสียงทำอันตรายคุณไม่ได้
อ๋องั้นเหรอ
และทางเราเองก็มีวิธีจัดการกับคนประเภทนี้เช่นกัน ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราจะทำให้คุณประสบอุบัติเหตุด้วยการลื่นล้มจนขาดอากาศหายใจตายด้วยเชือก
<laughs> เดี๋ยวนะ ลื่นล้มจนขาดอากาศตายหาขาดอากาศหายใจแล้วตายด้วยเชือกเดี๋ยวยังไงเนี่ย ลื่นลื่นงงงงนะเนี่ย
แต่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว
อายุสมัยเปลี่ยนไปแล้ว
เรามีวิธีที่ดีกว่านั้น วิธีที่จะใช้ร่างกายของคุณให้เป็นประโยชน์
ใช้ร่างกายเหรอ
เชื่อฉันนะ โดนกัดแค่นิดเดียว ไม่เจ็บหรอก
โดนกัดเหรอ
เดี๋ยวก็ตาย
เดี๋ยวนะ โดนกัดกี่ทีก็ไม่เจ็บอะเดี๋ยวก็ตาย อะไรอะ อะไรเนี่ย เอ่อ this is not what I expect โอ้พอเหอะ อะไรวะ เคยตายอะไรบ้าบอจัง ปิดเหรอ ซ้ายขวาไม่มีอะไร อุ้ยเหี้ย เออ ขอโทษครับ เออ ผมไม่ได้ตกใจอะไรอย่างงี้มันหลายหลายปีแล้วผมก็ไม่ชอบทุกครั้งเลย มีอะไรอะ อะไรอะ มีอะไรอะ ห้องนั้นเหรอ มีอะไรอะ มันต้องมีแน่ๆอะ อ่า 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 ผมไม่มองแล้วหลับอ่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เรื่อง
เออ เออ ไม่รู้อ่ะผมเมื่อกี้ผมไม่เห็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เออ ต่อไป
การควบคุมอำนาจการปกครองประเทศ
อ้า
ตามสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้น
อ้าอ้า อ้า
ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
อ้าไม่มองทางแล้ว
เขตปริมณฑล
อ้า
และพื้นที่ต่างๆของประเทศ
อ้าเหี้ย
เป็นผลให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์
อ้า อ้า
ได้รับ
อ้าไม่มองทางแล้ว
และเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินต่างๆต่อ
เอออ้า
ปะโถ
เออ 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 เออผมขอทำใจก่อน เออ ไอ้คุณถูกความมืดเข้ากลืนกิน ตายหนึ่งเล่น ตายไปหนึ่ง เวลาเก้านาทียี่สิบห้าไอ้กินข้าวแล้วไปเกิดใหม่เริ่มใหม่เมนูหลัก เอากินข้าวคือข้าวแล้วเก็บมานะ เอ้ยพอแล้วบ้าง เอ้ยพอคุณผู้ชมคลิปเดียวพอแล้วไม่ไหวแล้ว เออ เออ โคตรเจ็บปวดเลยอะ เออ โคตรโหโคตรแย่เลยอะ ไอช็อตแรกนะไอตรงรถเข็นอะที่ผมตกใจจริงกับอีกแว็บนึงอะ ไอตรงที่ใครวะประยุทธ์ปะไม่ใช่ ไอ ใครนะฟิตฟิตสต็อปโผล่มาไอตกใจจริง แล้วจะหนีก็ คือไอตอนเล่นอะผมเล่นไม่ไหวอะหลับตาเล่นอะโคตรทรมาน โอ้คลิปเดียวพอแล้วผมไม่ไหวแล้วเออ คลิปนี้ต้องขอตัวกันไปก่อนผู้ชมผมไม่ไหวแล้วสวัสดีครับ